Dictation น้องหนุนนำนะคะ Level 1 standard นะ หนุนนำข้อต่อไปเลยนะคะ เพิ่ม 3 เพิ่ม 6 เพิ่มอีก 6 ตอบเท่าไหร่ครับ ถูกต้อง ข้อต่อไปเพิ่ม 6 เพิ่ม 4 หักเพื่อนออกใส่ 10 เพิ่ม 7 ตอบครับ ถูกต้องครับ ข้อต่อไปเพิ่ม 8 เพิ่ม 7 หักเพื่อนของ 7 ออกเลยลูกเพื่อนของ 7 คืออะไร เพื่อนของ 7 คือ 2 หรือ 3 3 หักเพื่อนออก ใส่ 10 เพิ่ม 4 ตอบครับ ต้อง ต่อไปเพิ่ม 8 เพิ่ม 4 หักเพื่อนของ 4 ออกใส่ 10 เพิ่ม 5 ได้ 0 ตอบครับ ถูกต้องเก่งมากครับ